ทดสอบฟังก์ชันกรณีถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง อันนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตัวนี้เราจะถือรีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ไม่ได้ปิดประตูนะครับ จะมีเสียงเตือนมาสามครั้งนะครับว่า รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เตือนว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เราจะวางรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดินกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงาน รถจะไม่สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็ไม่ทำงานนะครับ ต้องนำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ ตอนนี้เรานำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดนะครับ ร้านช่างกล้านะครับ